ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเพิ่มเมนูภาษาไทยนะครับ บนคีย์บอร์ดนะครับสำหรับใครที่ลง Windows ใหม่ๆนะครับ ไม่มีภาษาไทยนะครับ พิมพ์ที่แป้นคีย์บอร์ดจะพิมพ์ค้นหาไม่มีภาษาไทยนะครับสำหรับวิธีการแก้ไขปัญหานะครับอ๋อเดี๋ยวผมต้องเกริ่นสักนิดบางคนที่อาจจะเคยดูคลิปผมมาก่อนนะครับ อาจจะเห็นหน้าจอเดสก์ท็อปผมโอ้โหเต็มไปด้วยโปรแกรมเกมต่างๆนะครับ นี่มาวันนี้โล่งเลยนะครับ เพราะผมลง Windows ใหม่ครับ ลงแบบ clean นะครับเครื่องมันมีปัญหานะครับ ไม่รู้โปรแกรมมันตีกันหรือว่ายังไงมันเครื่องมันรวนนะครับว่าดูเปิดเน็ตได้แต่ว่าดูวิดีโอไม่ได้นะครับ แก้ทุกทางนะครับ ทั้งเปิดคลิปตัวเองดูก็ยังแก้ไม่ได้นะครับโอ้โหก็เลยลง Windows ใหม่เลยนะครับ ลงสำหรับวิธีการแก้ไขปัญหานะครับ การเพิ่มเมนูภาษาไทยของคีย์บอร์ดนะครับ ให้คุณมาที่ Start ครับ มาที่ Start เสร็จแล้วให้คุณมาที่ Setting พอมาหน้า Setting เสร็จใช่ป่ะครับ Setting ให้คุณมาที่คำว่า Time Time เนี่ยครับ เวลาเนี่ย แล้วก็ Language เนี่ยครับคลิกเลยนะครับ มาถึงหน้านี้ให้คุณมาคลิกที่ Language นะครับ พอ Language เสร็จนะครับ ให้คุณมาคลิกที่ตัวนี้ครับ เนี่ยคุณจะเห็นนะ English United States นะครับ มันจะมีแค่ภาษาเดียวนะครับ ถ้าใครไม่มีภาษาไทยครับ ให้มาดูที่ตัวนี้ครับ ตัวบวกนี้ add language นะครับ แล้วก็ให้คุณเลื่อนลงมาหาภาษาไทยนะครับ เลื่อนลงมา มันก็จะอยู่ประมาณตัว T นะครับเดี๋ยวดูมันอยู่ตรงไหนนะครับมันเยอะเกินนะ Windows เนี่ยมันมีแทบจะทุกภาษาเลยแล้วมั้งเนี่ยครับเดี๋ยวรอแป๊บนะครับอ๋อเนี่ยครับ พอคุณเจอคำว่าไทยครับให้คุณคลิกเลยครับ คลิกตามที่ว่าไฮไลท์นะครับ คลิกให้มันขึ้นสีฟ้านะครับ เสร็จจะคลิก next ครับ มันก็จะค้นหานะครับ search for language นะครับ feature นะครับรอสักครู่นะครับ พอมาถึงหน้าต่างนี้ครับ ถ้าคุณไม่ต้องการที่จะแสดงชื่อเมนูเป็นภาษาไทยครับ ให้คุณเอาเครื่องหมายถูกออกที่ตรง install language pack นะครับเนี่ยครับ ให้คุณเอาออกนะครับ เสร็จถ้าคุณไม่ต้องการแสดงชื่อเมนูเป็นภาษาไทยนะครับ ให้คุณเอาเครื่องหมายถูกที่หน้า install language pack <laughs> install language pack ออกนะครับ พูดผิด แต่ถ้าคุณต้องการให้ชื่อเมนูเป็นภาษาไทย คุณก็ติ๊กถูกนะครับ ถ้าไม่ต้องการเอาออก เสร็จแล้วก็ install ครับ ติดตั้ง พอติดตั้งเสร็จนะครับ คุณจะได้ ภาษาไทยมาแล้วใช่ไหมครับพอคุณได้ภาษาไทยมานะครับ พอคุณได้ภาษาไทยมาแล้วนะครับ คุณจะสามารถ คลิกเปลี่ยนภาษาได้ที่ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ที่ตรงนี้เลยก็ได้หรือว่า จะมาที่ตรงนี้นะครับ ไหนก็ ตรงนี้นะครับ คุณจะพิมพ์ไทยนะครับ สมมติคุณจะพิมพ์ไทย ก็ได้นะครับ มาเปลี่ยนที่ตรงนี้ หรือตรงนี้ ก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครที่อาจจะคุ้นเคยกับการกดปุ่มที่บนแป้นพิมพ์ บนแป้นคีย์บอร์ดนะครับ กดปุ่มตัวหนอนนะครับ เปลี่ยนภาษานะครับ ถ้า คุณใช้ปุ่มตัวหนอนกดเปลี่ยนภาษาไม่ได้นะครับ ในที่นี้นะครับ เดี๋ยวตามมาดูวิธีการ ทำให้กดปุ่มตัวหนอนนะครับ เปลี่ยนจากไทยเป็นอังกฤษ อังกฤษเป็นไทยได้นะครับ เดี๋ยวตามมาดูกันต่อไปนะครับ ครับสำหรับวิธีการตั้งค่านะครับ ปุ่มตัวหนอนนะครับ ให้เป็นปุ่มเปลี่ยนภาษานะครับ วิธีการเข้าไปตั้งค่านะครับ เดี๋ยวตามมาดูกันเลยนะครับ อันนี้ ใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ตัวพวกเมนูต่างๆของ Windows บางทีหลังจากอัปเดตมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยนะครับ เปลี่ยนไปเรื่อยบางทีพางงเหมือนกันนะครับ หาไม่เจอเหมือนกันตอนแรกครับสำหรับวิธีการตั้งค่าปุ่มตัวหนอนให้เป็นปุ่มเปลี่ยนภาษานะครับ ให้คุณเข้ามาที่ Start ครับ มาที่มุมซ้ายล่าง Start มาที่ Setting อีกทีครับ พอ Setting เสร็จ ให้คุณมาดูที่คำว่า Time และ Language พอ Time และ Language นะครับ ให้คุณมาดูที่ตัว Language Language เสร็จนะครับ ให้คุณมาคลิกที่คำว่า Keyboard นะครับ ในที่นี้นะครับ Keyboard ไทย Keyboard ไทยนะครับ บางคนอาจจะเป็นเวอร์ชันอื่นนะครับ คุณอาจจะ ไม่ได้มีหน้าตาเมนูแบบนี้นะครับ ให้คุณพยายามหาคำว่า Language Bar Option นะครับ พอคุณเจอคำว่า Language Bar Option นะครับ ให้คุณคลิกเลยครับ ในที่นี้มันจะขึ้นหน้าต่างอย่างนี้มานะครับ หน้าต่างอย่างนี้มา Text Service and Input Language นะครับ หน้าต่างนี้มา หน้า Language Bar ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ ให้คุณมาดูที่ Advanced Key Setting นะครับ ที่ตัว Advanced Key Setting นะครับ ให้คุณมาคลิกที่ Change Key Sequence เนี่ยครับ คลิกเสร็จ คุณจะเจอหน้าต่างอย่างนี้นะครับ หน้าต่างอย่างนี้เอานี่หน้าต่างอย่างนี้นะครับ หน้าต่าง คุณจะเจอหน้าต่างนี้ครับ Change Key Sequence นะครับ ในหน้าต่างนี้นะครับ ตัวตรงฝั่งซ้ายนะก่อนนะครับ Switch Input Language นะครับ ให้คุณมาคลิกที่ ตัว Grave Accent นะครับ ส่วนด้านขวาเนี่ยครับ Switch Keyboard Layer นะครับ Layer Layout อะไรเนี่ยครับ ให้คุณมาคลิกที่ตัวนี้ครับ Not นะครับเนี่ยครับ คลิกที่ตัวนี้แล้วก็โอเค พอโอเคเสร็จนะครับ พอโอเคเสร็จ โอเคเสร็จคุณจะเห็นคำว่า between input language นะครับ เปลี่ยนเป็นคำว่า grave accent เนี่ยครับ พอ grave accent เสร็จใช่ไหมครับ ให้คุณ apply โอเค ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ลองดูเลยก็ได้นะครับ ว่ามันเปลี่ยนไหมครับ นี่ภาษาอังกฤษนะครับ เรียบร้อยครับ สำหรับวิธีการ เปลี่ยน ภาษานะครับ วิธีการตั้งค่าปุ่มตัวหนอนให้เป็นปุ่มเปลี่ยนภาษานะครับ ในคลิปนี้ผมจะสอนทั้ง การตั้งค่า คีย์บอร์ดให้มีเมนูภาษาไทยนะครับ และก็การเข้าไปตั้งค่า ปุ่มตัวหนอนนะครับ ให้เป็นปุ่มเปลี่ยนภาษาไทยอังกฤษอังกฤษไทย หรือว่าจะเป็นภาษาอื่นก็แล้วแต่คุณ ใช้อยู่ในเครื่องนะครับครับ ก็ ถ้าดีถ้าเป็นประโยชน์ก็รบกวนฝากกดติดตามด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ